สวัสดีค่ะเพื่อนๆเจอกับเพชรชี่นะคะวันนี้เพชรชี่จะมาตำถั่วนะคะก่อนอื่นก็ต้องซอยถั่วก่อนเนาะ โอ๊ยขี้เกียจซอยเอามือหักเลยได้ไหม นะคะ นานมากที่ไม่เคยได้กินตำถั่วกินแต่ตำมะละกอนะคะ เยอะไหมอ่ะกินคนเดียวอ่ะ วันนี้ร้อนมากนะคะขายดีมากด้วย มาเริ่มอันดับแรกนะคะพริกขี้หนูค่ะ สิบเม็ด กระเทียมค่ะ สองหัว โขลกค่ะ เรียบร้อยก็โขลกถั่วนะคะเอาพอประมาณไม่ให้มันแตกมากเนาะ โอเคพอกรุบกริบ ผงชูรสมะขามเปียกกุ้งแห้ง น้ำตาลทราย ปลาร้าเบาๆ ไม่เบานะ มะนาวค่ะ จบแล้วก็โขลกโอ้ยมะเขือเทศ โอเคค่ะ มาอันนี้ก็โขลกนะคะ เรียบร้อยค่ะ ตักใส่จาน เสร็จแล้วตำถั่วฝีมือเพชรชี่ชิมไหม ควรจะชิมนะ เข้มข้นมาก กินกับผักบุ้งแบบนี้ โอเคนะคะ ทำเองชิมเองอร่อยเองเชิดๆค่ะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะคะ ช่วงนี้ไลฟ์พี่เพชรน้อยมากเลย แต่ว่าไม่ซีเรียสนะคะ กูก็ยังยืนยันที่กูจะทำคลิปให้คนดูต่อไปเพราะกูว่ากู happy กูไม่ได้แคร์